โอ้ตื่นมาขยันจังเลยนะ มาดามกัลยา
โอ้ชอบอยู่นิ่งไม่เป็น
เออ
งานบ้าน
อืม
เนี่ย
โอ้ดีลาวดีร่วงเต็มเลย
ดอกเนี่ยนะ ไม่อยากสมเลยนะเป็นคนแต่ชอบ ดอกไม้เนี่ยชอบแต่สุดเลยต้องเก็บไว้ก่อนดอกสวยๆคอย เออช่วยเป้นี่ต้องเก็บไว้
เอาไปใส่จานลอยน้ำวางไว้ตรงนี้ก็ได้ไว้ตรง
ชอบ วางจับวางวาง
อืม เดี๋ยวมานั่งกินกาแฟกันนะ
อยู่บ้านนะมีดอกไม้ไม่ใช่หมากนี่แต่จะไม่ตุ่มนะเห็นดอกไม้ชอบเก็บไว้ เดี๋ยวต้องใต้รูปไปมันช่วยคอย โอ้ย ยิงเตะรายก็ช่วยนะเตะรายก็มีทุกซี่ ชมพูแดงก็มีเห็นเตะรายก็ ช่วย ไม่อยากติ้งนะจ๊ะ
จะนั่งขยันถึงไหนเนี่ยนั่งกินกาแฟยัง
โอ้ไม่รีบขอให้ได้
อ่ะไปไป
กวาดใบไม้ทำความสะอาดได้ทั่วเลยเดี๋ยวชอบ ถึงบ้านก็จะมีแม่บ้านก็จะช่วยนะเพราะชอบ เป็นคนชอบตามชอบเก็บ บ้านสวย ช่วยไปตกมุมนะคะ สวยมากเลย
โอ้ขยันจริงๆ ขยันเกินเบอร์แล้ว
สวยไปหมดเลยเนี่ย
<laughs> คนขยันอยู่ที่ไหนก็อย่างนี้แหละ
งามธรรมชาตินะเนี่ยบ้านเขา บานไม้สวยหมดเลย บรรยากาศดี หายใจก็ปลอดโปร่งสดชื่นภูมิแพ้หายเลยนะก้อยมาอยู่นี่อ่ะ
อ่า
มาอยู่ที่นี่ไม่เคยจาม
ไม่มี PM
ไม่เคยจามไม่เคยสั่งน้ำมูกยาพกมาก็ไม่ได้ใช้ อากาศดี
อืมแต่งตัวแต่งหน้าสวยแต่ว่ากวาดใบไม้เลยนะคุณนาย
ชอบชอบชอบ ชอบได้ทำความสะอาด